ครับท่านผู้ชมผู้ฟังและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถาม หลากหลายคนที่ว่าออกรถมาใหม่ หรือ เขาสงสัยหลายอย่างครับ ก็ อีซู 1.9 น้ำมันเครื่องเติมกี่ลิตร ศูนย์บอกว่า 5.5 ลิตรก็ 5 ลิตรครึ่งนะครับ ไม่ได้นะครับ 1.9 ต้องใส่ 1.9 ต้องใส่ 8 ลิตรนะครับ 7 ลิตรหรือ 8 ลิตรขึ้นไป ทำไมถึงใส่ 7-8 ลิตรนะน้ำมัน9เนี่ย น้ำมันเครื่องอีซู All New เนี่ย6ลิตรหรือ 7 ลิตรก็ได้ แต่ 1.9 เนี่ยผมใส่ไป 8 ลิตรเลย เพราะว่า 1 เลยนะครับ มาดูนะ
ข้อเหวี่ยงอยู่สูงนะครับ ข้อเหวี่ยงอยู่สูง อ่างดูอ่างครับ ตามจริงเนี่ยพวก 2,500 3,000 อ่างจะใหญ่ เพราะว่าข้อเหวี่ยง เขาจะอยู่ข้างล่างนะครับ ข้อเหวี่ยงเขาจะต่ำ มันจะแช่อยู่กับน้ำมันเครื่อง ตอนนี้น้ำมันเครื่องใส่ไป 5.5 ลิตร แล้วรุ่นใหม่เนี่ย มันฉีดขึ้นไปข้างบน นะครับ มันดูดมันมีปั๊มดันขึ้นไปข้างบนเลี้ยงข้างบน ตอนนี้น้ำมันเกิดการไม่ค่อยพอนะครับ 5.5 ลิตร เกิดคลัตช์ละลายก็หลายคันแล้วครับ 3-4 คันแล้วนะ 1.9 นะครับ ก็น้ำมันเครื่องไม่ค่อยพอ แล้วก็สาเหตุหลักเลย ใช้น้อยเกินค่าสึกหรอเยอะครับ จะต้องใช้ ผมใช้มา 8 ลิตรนะ 8 ลิตรตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลย นะครับ 8 ลิตรนะครับ ก็ที่บอกเพราะว่าข้อเหวี่ยงมันอยู่สูงนะโคตรสูง อ่างเล็กนิดเดียว อ่างนี่แทบจะไม่มีเลยครับ ถ้ามองเห็นดีๆ เพราะว่าข้อเหวี่ยงเขามันอยู่สูง นะครับ จะต้องเติมให้ถึง 8 ลิตร น้ำมันเครื่องง่ายๆนะครับ ฟังดีๆครับ เกินดีกว่าขาดครับ ถ้าขาดไม่ไหว ขาดไงก็พัง น้ำมันเครื่องเกินไม่มีพังครับ ไม่มีพังไม่เคยเห็นนะครับ มีแต่ผลดี แต่อย่าไปเกินเยอะ 8 ลิตรนี่ก็เต็มที่ละ แต่ก็ All New พวก All New 2005 ก็ 7 ลิตรนะครับ เครื่องของท่านก็จะเหนียวทนถึกนะครับ
ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าอย่าเสียมีผลเสียไม่มีนะครับ ไม่ต้องกลัว แล้วก็ไมค์ที่วัดเนี่ยอย่าไปดูมันเยอะ ดูว่าแค่อย่าขาด นะครับ ดูแค่อย่าขาดแค่นั้น วัดเพี้ยนอยู่แล้วนะครับ เพี้ยนอยู่แล้วเพี้ยนยังไงก็ เติมมามันก็ เอาไว้ดูว่าชักมาดูว่ามันขาดไหมแค่นั้นนะไอระดับไหมไม่ต้องซีเรียสนะครับ ดูคร่าวๆเอา นะครับ ก็เดี๋ยวมาเติม 8 ลิตรนะครับของผมก็นี้ 6 ลิตรนะครับ ยังไม่ได้เปิดฝานะ จะหาว่าไม่ใช่มัวไม่ใช่นะ วิธีเติมก็เดี๋ยวพาไปดู เปิดฝาก่อน นะครับ นะครับอันนี้6 ลิตร7 ลิตร8 ลิตรตามจริงเขาจะแถมมา1 ลิตร ครับซื้อมาเพิ่ม1 ลิตรเป็น8 ลิตรครับใส่ไปเลย นะครับใส่ไปเลยเกินดีกว่าขาดครับน้ำมันเครื่องนะ ก็ระวังฟอยล์นะครับเวลาดึงเนี่ยเวลาฟอยล์มันหลุนเข้าไป ก็หาอะไรตัดหรือว่า หาอะไรดีๆนะครับก็ป้องกันไว้ด้วยเดี๋ยวหลุดเข้าไปในเครื่องนี้จบเลยนะฟอยล์ตัวเนี้ยฟอยล์ปิดฝาน้ำมันเครื่อง นะครับ เสียเงินหลายตังค์เลยครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปเติมนะครับ8 ลิตร1 ลิตร ใส่ไปเลยครับ ใส่หมด1 ลิตร 5W30 หรือว่า 10W30 ก็ได้นะครับ2 ลิตร หัวเชื้ออย่าไปใส่นะ หา ใช้น้ำมันดีๆดีกว่าอย่าไปใส่หัวเชื้อนะครับ ไม่แนะนำครับ6 ลิตร อันนี้6 ลิตร นะครับดูดีๆนะครับ6 ลิตรนะ ก็เป็นปิด8 ลิตร อึ๊บ เทใหม่ๆเลยนะครับ ถ้าเราใช้น้อยเกินเนี่ยเดี๋ยว มันจะแห้งแล้วมีผลเสียนะครับ เติมเยอะมีแต่ผลดีแต่เยอะเกินก็ไม่ดีนะ <laughs> นะครับเยอะเกินเดี๋ยวมัน จะไม่มี ที่ระบายออก แต่8 ลิตรนี่มาตรฐานเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าข้อเหวี่ยงมันอยู่สูงนะครับ ก็ช่วยเรื่องข้อเหวี่ยงด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้เนี่ยเกลี้ยงนะครับ หมดนะ ไม่มีหยด มือเดียวหกสะเลย นะครับ ปิดฝา เกินดีกว่าขาดนะครับน้ำมันเครื่อง ก็ดูเกวัดเลย ครับเกวัตก็ขึ้นมา เช็คว่าอย่าไปหายแค่นั้นเลยครับ เช็คให้ดูว่าน้ำมันเครื่องย้ายหายแค่นั้นแหละ เดี๋ยวไปดูฟังเสียงกันแสนกิโลแล้วนะครับ คันนี้แสนกิโลแล้วเป้าหมายก็ล้านโลนะครับ ล้านโลมาแน่ๆ นะครับ เสียงเงียบนะครับ อัตราเร่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ 4,000 รอบแป๊บเดียวนะครับ ก็กรองน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ก็ เปลี่ยนควรเปลี่ยนเพราะน้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่องก็อยู่ตรงนี้ นะครับที่ผมวิธีเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเข้าไปดูนะครับ และส่วนกรองดีเซลก็อยู่ตรงนี้ ทุก 5,000 โลนะครับทุก 5,000 โล นะครับมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เปลี่ยนเองวิธีเปลี่ยนผมก็มีให้ดู นะครับก็ประมาณนี้ ก็ เรื่องน้ำมันเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ก็เยอะเกินดีกว่าขาดนะครับขาดนี่ไม่ไหว ก็ช่วยถ้าเติมเยอะแล้วก็ช่วยเรื่องข้อเหวี่ยงช่วย หล่อลื่นหล่อเลี้ยงได้ดีครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันเครื่องน้อยเนี่ยน้ำมันเครื่องมันก็ยังไม่ค่อยพอที่ว่าผมบอกมันฉีดขึ้นมาข้างบนเนี่ย ฉีดรอบเสื้อนะครับ 1.9 นะครับ ก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ประกาศเสร็จสิ้น ลาไปนี้นะครับสวัสดีครับ